เรื่องในอดีตนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ทีม
ตำนานแมนยู
ชุดนี้นะครับผมที่จัดทีมไว้ แปดศูนย์ นะเป้าหมายพ่อเนี่ย ในเกมจะชนะ แปดศูนย์ นี่โอ้โห ดูความเหนือของลุดฟานิสรอยเอาให้เข้านะติดกำแพง
โอ้โห
เฮ้ย
กำแพงเว้ย
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับสองคนพ่อลูกนะครับผม bomzaghi4 นะครับ
ผมฟินนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นแมตช์กระชับมิตรกันนะครับเพื่อต้อนรับศึกแมนเชสเตอร์
ไดบี้แมตช์
ดาร์บี้แมตช์พรุ่งนี้นะครับแมนซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับ ไอ ดี หลักแสนของเด็กผีนะครับผมคุณ
หลักแสนเลยเหรอ
ฮะอ้าวถ้าถ้าถ้านับตั้งแต่ภาค
ถึงแสนแล้ว
PES คุณเบียร์บอกว่าก็เติมมาร่วมแสนแล้วเหมือนกันนะครับผมรีวิวไปแล้วนะครับ ไอ ดี นี้นะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูในช่องบอมสกี้รีวิวได้นะครับผมเนาะก็เป็นเอ่อ full team ตำนานนะครับแมนยูนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ full team นี้นะครับเจอกับ full แมนซิตี้ของฟินนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับเราจะไม่ได้ใช้นักเตะชุดปัจจุบันของแมนยูนะครับเพราะว่ารำลึกคิดถึงความสำเร็จในอดีต <laughs> ยังยึดอยู่กับเรื่องในอดีตนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ทีม
ตำนานแมนยู
ชุดนี้นะครับผมที่จัดทีมไว้บอกตรงก็เล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าแผนแผนแบบนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่เพื่อให้มันเข้าทีมกับการ์ดนะครับเพราะตอนนี้ตำนานแมนยูมันยังไม่มีเซนเตอร์นะครับเราต้อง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 ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับผมไปสร้างห้อง
ทางแล้ว
สร้างแล้วนะ
A few moments later.
มาครับขอต้อนรับสู่เอติฮัดสเตเดียมนะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเกมไม่มีสนามเอติฮัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ eFootball ไปไหนขอดู
ครับผม
full team โหดๆหน่อยเดี๋ยวแมนซิตี้อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห โคตรโหด <laughs> ถือว่าต่อให้พ่อแล้วกันนะ
โอ
มีการ์ด standard สองสามตัวถือว่าต่อให้แล้วกันเพราะว่าพ่อก็ไม่เคยเล่นแผนแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพื่อให้เราจัด
้
full ตำนานได้ลงตัวก็ต้องใช้แผนแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวครึ่งหลังอาจจะเปลี่ยนพวกพอลสโคพวกเอ่อแฮร์รี่แม็กควายเออแม็กควายไม่มีนี่หว่าไม่ได้ใส่มา <laughs> ไม่มีไม่ได้ใส่มาลงมาถือว่าต่อให้แล้วกันนะครับผมเพราะว่า
มีมี
เดี๋ยวนี้ชีวิตจริงเนี่ยเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมแต่วันนี้แมตช์นี้นะครับผม สีแดงขอถล่มสีฟ้าก่อน
อะไร
เออแปดศูนย์ และ ไอ โฟนก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ยตอนเนี้ย
So many times before,
แล้วก็นิ้วก็เหนียวนะ
it is a rivalry whose
ฮะ
เริ่มเกมครับ
แผนก็ไม่ถนัดนี่ข้ออ้างทั้งนั้นเลยครับผม
significance has never been diluted and never ever will be.
มีแต่ ข้ออ้างครับเริ่มต้นเกมมาก็ข้ออ้างเพียบเลยฮะ
All stemming from that simple dread,
สวย ขอบคุณมาก
the very idea of losing each
สวยเฉย
จ่ายแม่นๆ ไปเอ้ย
to the other.
อู้
บังเอ้ยเอ้ย ฟานิตลอย
Everyone here is obliged to win.
มาอย่างมาดิ
บอลมันต้องจ่ายบอลยาวๆนะแผนแบบเนี้ย โดกูเหรอ
Such scenes
โดกูเหรอ
โดกูอะไรครับ
here, a sea of team
เดอะบอยเหรอนี่
อือหื
colours,
เวชเชอร์เล่น
อ
songs ringing down from the stands.
เซนเตอร์นะเว้ยวันนี้
The tone is set
เบอร์บาตอ ฟ
for the
อู้
โอ
ninety minutes
อู้โดนโดน
ยกระแทกเออ
Things have got underway here pretty promptly.
ซานโช
มาเลยมาเลย
<laughs> ซานโช
อาโจ้อะไรโอเว่ น
It is that familiar feeling again, old foes,
ซานโชไหน คิดถึงซานโชแวบเข้ามาในหัวเลย
fresh hostilities.
เติมเหรอเติมเหรอวอลเกอร์เติมเหรอไปแล้วครับ
Passionate,
โอ้ย
เบบี้
emotional, blood
หลุดแล้ว
โก
boiling, sometimes angry,
ตวัดลูกนี้ไปไม่ได้ต้องย้อน
always the same, yet every time a little different.
ย้อน แล้วก็โอเว่น
โอ้โหติด มาดิ มาแล้วโค เล่นโคเล่น
Fiddles it through.
ต่อบอลตรงไหนวะต่อบอลออกข้างเหรอ ไป
And it's Van Nistelrooy.
เออต่อบอลออกข้างต่อบอลออกข้างครับ
ไปแฮมไปแฮม
So what can they make of this?
หลอกครับเมื่อกี้บอกว่าต่อบอลออกข้างต่อบอลเข้ากลาง
โอ้ ย
I think a cautious start from both
ขอบคุณ ครับ
เฮ้ย
teams. Oh, beautifully shaped ball.
มาละโอ้โหคุณลำหน้า
โอ้โหอาจารย์
And the whistle's gone, presumably for offside.
ล้ำยังไงอ่ะขาข้างหนึ่งเก้า
แค่นี้
แปดศูนย์นะเป้าหมายพ่อเนี่ยในเกมจะชนะแปดศูนย์นี่
Cantona.
โอ้โห
Van Nistelrooy.
ดูความเหนือของลุดฟานิตรอย
โอ้โห
Oh, Manchester United!
จากกดข้ามลูกฟานิตรอยพี่หมาพี่หมานี่ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันนะ ฮะในอนาคตมาคุมแมนยูต่อในอีกห้าปีนะฮะ
Yeah, they've only got themselves to blame. Mistakes in those areas
เหรอ
เฮ้ยแต่แต่
are very punishable.
ไอ้เบอร์บาตอฟเขี่ยลูกหลังสวยมากเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่นี่เทคนิคสุดยอดเป็นไงล่ะเอ้ยไม่ใช่เบอร์บาตอฟดีกว่าฟานิตรอย
ก็ก็นิดลอยอ่ะ
นี่ตรอยจ่ายเบอร์บาตอฟอ่ะเบอร์บาตอฟคืนอ่าหนึ่งอ่ะนะนับหนึ่งอ่ะนะแปดนะแปดนะซิตี้ใครเป็นแมนแฟนซิตี้ก็อย่าโกรธกัน เด้อ
They have what they wanted, the first breakthrough.
หยอกเด้อหยอกเด้อ เล่นเพื่อความสนุกนะฮะ
Well, the roof's just about stayed on, but the crowd level has gone up a notch or ten.
สนุก พอสกอร์ที่หลัง
ไม่ได้บุกเลยเว้ย
เราใช้นักเตะปัจจุบันไม่ได้ครับ
Played.
เราต้องใช้นักเตะในอดีต
Two sides separated by the
มาแล้วเว้ย
เข้าพวดเข้าพวด
game's only breakthrough moment to this point.
โอ้ โหไอ้แมงมุมไอ้แมงมุมจะจืนต้องหน้ากัน
one nil the score. It's loose here, and they'll want to reclaim it.
กระแทกเข้าไป
Great defending,
โอ้โหดูมันเบียดดิ
เออ
strong and determined.
โอ้โหจ่ายให้เขาอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวจะไม่ขึ้นจะได้บอลโอ้ทำเป็นโอนาน่าไปได้
Loose ball now, there's a chase on to retrieve it.
<laughs> จ่ายไปโอนาน่าไปได้ไอ้ลูกนั้น นี่เสียเสีย
And he looked every bit the assured keeper there.
ล่าสุดนี่ก็ จ่ายแบบนี้แหละ
โอ้ยยิงไม่ดี
เนี่ย เหมือนโอนาน่า
This is why he's so highly
เลยวะ
ยิงไม่ดีโอ้โห
regarded. Absolutely fantastic.
ให้ลองเชิงให้ลองเชิง
เฉยเลยเว้ย
เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ยิง
And we have our very first corner.
พ่อคีโมปะ
มาแล้วมาแล้ว
มันเป็นการข่มขวัญมันเป็นการข่มขวัญ
Cantona tries to clear.
มันเป็นการขู่
Manchester United have the chance to go the other
ออก ซ้าย
ออกอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
way.
นี่
That is good
ฟรีคิก
ตัดเกมตัดเกม
pressure, just hounded him off it.
อยากเห็นฟรีคิกไงก็เลยทำฟาวล์ <laughs> อยากเห็นฟรีคิกดูซิว่าจะเอาใครยิงอะโฟเดนนะเดอะบอยอะ
เดอะบอยเดอะบอย
If he's serious about trying from this range, I think
อ่า จะไม่กด อะไรนะ
รอ
he
เออไม่กดอ่ะเอาวางวางไม่กดอะไร
เอาวางเอาวางเลยวางสดเลย วางเลยวางเลย
อ่ะไม่กดอะไรนะ
อย่านะอย่านะ
อ่ะไม่กดอะไรอ่ะไม่กดอะไรวางครับวางเอาให้เข้านะติดกำแพงเฮ้ย
อย่ากลัวนะอย่ากลัวนะ กำแพงเว้ยฟรีคิกเดอะบอย
อะไรวะอะไรวะ
เดอะบอย
เฮ้ย
เลย
ฟรีคิกมันยิงไม่ไม่ง่ายนะ
เฮ้ยแต่ทำเจ็บแต่เข้าได้ไง
Square in
อะไรวะ
Yeah, and the analysis of the
ฟรีคิก
เฮ้ย
อ่ะดูดูดู
game should take a back seat
นึกว่าติดกำแพง
to the importance of
โอ้ย
โอ้ยสวย
committed reaction.
เข้ามุมดิกตัว
This is wonderful to watch.
มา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 เอาแล้วเสมอกันแล้วเสมอกันแล้ว
แล้วบอกแปดศูนย์
เอ้ยแปดหนึ่งแปดหนึ่ง
Something close to genius. Well, he made it look effortless.
แปดหนึ่งนะแปดหนึ่งนะ
Clearly a training ground perfectionist.
เดี๋ยวมันจะไม่สนุกไง
ไม่เกี่ยวอ่ะ เข้าได้ไงวะ เมื่อกี้
And that has added a whole new
ฟุกใช่ไหม
ฟุกจัด
เอ้าเนี่ยก
complexion to the game.
แต่อันนี้
องกลางมัน ไม่มีเพราะเล่นไม่ค่อยเป็นว่ะ
Well, they just couldn't have responded any
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่จ่าย
ไม่
better to that.
ย้อนหลังมามัน
เกี่ยวครับ
Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring,
ลึกเข้าลง มาลึกมาก
ลมขนาดนี้
but you still have to take your chances. Brilliant.
แต่ต้องเล่นแบบนี้ใช่ไหมต้องเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
Shot could...
โอ้กดสามเหลี่ยมไม่ติด
โอ้โห
Owen unable to make it happen
กดแทง ไม่ติด
อ่ะเงี้ยอ่ะเงี้ย
with all his good intentions.
โอ้อะไรวะ ไม่งั้นแปดศูนย์ไปแล้วเนี่ย
Beckham gets across and deals with it.
อะไรอ่ะ จะแปดศูนย์เนี่ยเป็นอะไรแปด
กดไม่โดนกดไม่ติดไม่ถนัด iPhone นะจอมันไม่เหมือนกัน
ไอโฟนเล่นง่ายกว่าอะไรเงี้ย
ก็ใช่แต่ต้องต้องไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนานแล้วไง แต่ iPhone นะเวลานักแข่งเล่นกันส่วนใหญ่เขาจะใช้ iPhone กัน
แล้วพ่อ
ก็ไม่มีไง ไป
Squeeze it through.
ขอบคุณมาก
โอ้โหรุนหนัก
โอ้กดไม่โดน กดแทงตั้งนานแล้วกดไม่โดนครับ
Now looking to orchestrate a counter. Now it's Berbatov. Van Nistelrooy.
อือหือ
โอ้ยชิงไปนิดเดียว
มา
ลงมาเดนิตลอยโอ้โหเหยาะเหยาะเหยาะอยู่นั่นแหละ
De Bruyne. They'll want to make the most of this turnover.
ครับ ชิงชิง
โอ
โอ้โห
้ basic ไม่มีนะโดกูอะ basic ไม่มี <laughs> basic ไม่มี <laughs> จับบอลไม่อยู่
Beckham. And it's Berbatov.
ไปแล้วเบคแคม
Oh, that's a good interception.
ไปไหนอ่ะ
หยอกหยอก
De Bruyne.
กระแทกไป ไปแล้ว
อะไรอะไรอ่ะ
อะไรวะ
ตำนานจริงไม่ได้ตัวเนี่ย
มันกดไม่ได้ดังใจเลยวะเครื่องเนี้ย อืม เดี๋ยวครึ่งหลังเอาจริงครึ่งหลังเปลี่ยนแผน ครึ่งหลังเปลี่ยนแผนนะฮะ
And he's had it nicked away.
โอ้โหโดนบล็อก
ไป
ไป ไหน
That's been intercepted. That's great positioning. So good from
กองหน้ามีทั้งสี่คนไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหสวย
Plenty of
บอลเลย
จัดเลยเว้ย สวยจัดเลยเว้ย
space here. Doku. He has found a way through.
อ่ะให้เปิดอ่ะ อ้าวไม่เปิดอีกอ๋อล็อกเหรออ่ะทำไงช็อปเหรอโอ้ปั่นด้วย
We.
โอ้โห จะเท่ซะหน่อยจะเป็นเนย์มาร์หน่อย
อ่า
Stop from the keeper. Yeah, he was well placed to that.
เกี่ยวครับ
It all started well enough.
เข้าโคตรเข้าพลาดแล้วตอนนี้พ่อ
ไม่เกี่ยวครับ
Eriksson.
สายพลาดอีกว่ะโอ้ยขึ้นบอลไม่ได้เลยว่ะคือจากกองกลางมันไปมันต้องไปปีกหรือไปกองหน้าเลย
Rodri.
ไม่รู้กันไม่เคยเล่น แต่ตอนเนี้ย
ต้องไปซ้อมแล้วแผนเนี้ย
Doku.
ไป
โอ้โหรถเมื่อ กี้
Well, looking at the referee, but he's waved play on.
ก็แรงจัด
ไป
Moved on forwards.
โอ
โอ้
ย
Has bounced loose
้ย
ไม่ทัน
now.
เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผนละครึ่งหลังเนี่ย
There's the end of the
ทำไมอ่ะ
ไม่ถนัด
first half. Even one.
พ่อจะเปลี่ยนแล้วนะ ครับ
Both sides have contributed in equal measure, neither looking
เอ่อ แบบนี้ แบบนี้
overly under pressure from the other.
แบบนี้ แบบนี้แบบ นี้
ทำอะไรอ่ะ
And at the break, glass half full, half empty.
แบบนี้ เอากลางลูกสองคนดี กว่าวะ
It's one all.
กลางลูกสองคนดีกว่าเออ
Well, it's been an
โอ้ก๊อปแผนนี่
แบบนี้
enthralling game so far,
ว่าโ
นะ
this meeting
ห
แบบนี้
of regular rivals.
แผนนี่ว่า
กองหน้ากองหน้าเราต้องใช้
High intensity, high in passion.
เอาบูโน่ ลงมา
Tough game for the officials to this point, but that is unlikely to change.
เอาบูโน่ลง มาครับนี่ ไอ้บูโน่การ์ดนี้มันจะเป็นการ์ด epic นะครับไอดีนี้ผมรีวิวไปแล้วนะเผื่อใครยังไม่ได้
Been a decent forty-five minutes, competitive certainly, and a goal each.
ดูนะฮะไปดูก็ได้นะครับสนุกดีนะครับผมไอดีโคตรโหดปีกซ้ายปีกซ้ายเจอแรดฟอร์ดเลยเนี่ยใช่ป่ะ
เอาไม่เล่นโอเว่นเหรอ
ฮะ
โอเว่นไม่เล่นเหรอ
โอเว่นไม่ได้บอลเลยเมื่อกี้ เราต้องให้โอกาสด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์จะโดนโละขายทิ้งแล้ว เอ่อ พี่โดพี่โด
โดไง
เออเอาพี่โดลงมา
โอ้ยโดอะ
อีลิกเซนนี่เอ้าหมดเวลาแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ยไวจังอะ ยังเปลี่ยนไม่เสร็จเลย
Substitution.
<laughs> อ่ะเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
มาเว้ย
<laughs> ยังเปลี่ยนไม่เสร็จเลยเจ้าอีลิกคาเซมิ โร่ขึ้นมานะ
So we're into the second forty-five.
พอสโคยไม่ได้ลงมาเลย เออ เอ
And here's
ดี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 
อ
Cantona.
กิน
เฮ้ยกดไม่โดนว่ะเฮ้ยกดปุ่มไม่
Irwin gets into some
โดน
เปลี่ยนแผนนะอย่าอ้างนะ
space.
แผนได้เปลี่ยนแล้วแต่ว่า
And it's Eriksen.
กดไม่โดน
โอ้
And here's Rashford.
นิ่มๆเลยพี่โดโอ้โห
โหแย่ไม่ได้เลยเว้ย
อ่ะได้ได้เปลี่ยนแผนอีกรอบ <laughs> ขอเปลี่ยนแผนอีกรอบนึงนะเอานี่เอากองกลางเอากองหลังลงมาครับ
เป็นลีกเหรอ
เอ อ เราต้องเอากอง นี่
แล้วพอสโคอะ
พอสโคอีกตัวเออพอสโคว่ะคันโตน่าไม่อยากออกเลยอ่ะ
พอสโค
เอาพอสโคแทนบิ๊กแคมได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องเอาบูโน่ไปเล่นปีกขวาป่ะ
พอสโค เออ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 ขยับแบบนี้ เออ แบบนี้ดีกว่า บูโน่ขยับขึ้นสูงไม่ได้อีก เออ
อะไรอ่ะแผนอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ้าวโอเค ไม่น่าเอาไปแคมออกเลยไม่เป็นไร เอาเลยนะแปดหนึ่ง
แผนหนึ่งอะไร
แปดหนึ่งสกอร์
So here comes the substitution.
เอาไคซาเมโร่มาเตะอีกโอ้ย ไปเลยครับไม่เป็นไรมันคือแผนมันคือแผนเดี๋ยวหลุดนะ
แผนแผน
Wasn't in the mood to take any risks.
เดี๋ยวหลุดนะคาเซมิโร่ไม่มีตัวห้อย นั่นไงว่าแล้วไง ว่าแล้วไงเอาคาเซมิ
And now a sudden chance to counter.
โร่ไปเตะมุม
มาแล้วโอ้โห
ว่าแล้วไงว่าแล้วไงว่าแล้วไงเอ้ยเอ้ยเอ้
โอ้โห
ย
ย โอ้โห
เห็นใช่ไหมว่าออกมาแล้วอ่ะ
เห็นนี่ยิงไม่ทันอ่ะ
อื อ ทะลึ่งเอาคาเซมิโร่ไปเตะมุมเดี๋ยว
โอ้ยทุ่มอีก ทุ่มอีก
นั่นไหนไหนหยอกหยอกมาดิ เดี๋ยวโดนไปเหลืองนะถ่วงเวลา
Oh, he's played it in low.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหแผนไม่ง่ายอ่ะ
Oh, he's quite
แปดสองแปดสอง
The speed and sharpness
ต่อให้ก่อน
โอ้โหแค่นี้ เลย
gives him an advantageous edge,
อื ม พอพอแล้วนะ
and he applies it with
พอไหมอ่ะทำไม
พอแล้วพอแล้วต่อให้สองลูกพอแล้ว
lethal effect. He's class,
ทำไมอ่ะ
real class.
ขี้คุยเหลือเกิน
He has given that a lot.
ไปไหนกันหมดวะ
มันจ่ายง่ายอย่างเงี้ย
Yeah, I just don't think
เออ
โคตรโล่ง
they've great use of it.
นะ
ตำนานอ่ะ
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here? Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
ประมาทฟินไม่ได้แล้วว่ะ ประมาทฟิน ไม่ได้แล้ว
เอาดิ
Oh, this looks sharp.
พี่โดหยอดติ๋ม
อื้อหือโดน
He thumps it clear.
ผมกลับมา
เออกองหลังโล่งเลยว่ะ
Manchester United making a fresh attempt to release someone in behind from
เฮ้ย ขอบคุณ ครับ
มาเลยมาเลย
back to front, and this is something different.
โหต้องเจอแรดซี่แรดซี่โอ้โห
โอ้โห โคตรเบา
Is offering a wry smile there.
ปั่นซ้ายครับพี่โดโอ้โห
โอ้โห
And no, that is pretty much the end of that.
ไปแล้วครับ ไปโอ้โห ส่งทำไมนะยิงอ่ะกดยิงไปโดนกดกดปุ่มปุ่ม ส่ง
Chorus of approval here. It's really good play.
<laughs> แล้วจังหวะสุดท้ายตลอดเลยเวลากดผิดอ่ะ ดูครับจริงๆกดยิงตั้งแต่จังหวะบูโน่แล้วนั่นน่ะ
มาเปลี่ยนเครื่องมา
เปลี่ยนไม่ได้เอาคนละทีมมาแล้ว
เฮ้ยเอานะ
ไม่เป็นไรเอาคาซิมิโร่เตะนี่แหละ
Corner number two then.
ไป
อ้า
Not pretty, but
ว
โอ้ยต้องต้องฝึกก่อนต้องฝึกต้องฝึก
it gets the job done.
ก่อนเล่น ต้องต้องปรับความ
And now they can spring out of defence.
ชิน สักหน่อยหนึ่งก่อน
Then
ไป
now it's Scholes.
เฮ้ย
ดึงดึงดึง
ขอต้องลูกดิ
Cristiano Ronaldo.
ยิงลูกนี้แรดซี่
โอ้โห
Well, it
ฮะ
อยากโดน เสมออะ
needed something decisive.
เอาให้เอาจริงๆเอา
He showed too many mixed signals.
เล่นดีๆไม่ต้องไม่ต้องปล่อยให้
ไม่ได้ปล่อย
Rodri.
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
คันโตน่า double touch ไม่ติดแล้วยิงเองเลยแล้วกัน
โอ้โห
skill ก็ไม่ค่อยติด เออ
เสมอเลยเหรอ มีต่อเวลาด้วยเนี่ย
Well, there's always a
ต่อป่ะ
ต่อเวลา
chance of being caught like.
มีเป็นไรครับมีต่อเวลาอยู่
ไม่ต้องต่อครับเอาชนะไปเลย
That's it. We're going to get thirty minutes.
เอาจริงนะเอาจริงนะ
เริ่มครับ
So our quest to find the winner continues.
เดี๋ยววัน พรุ่งนี้ ฟินคิดว่าผลสกอร์จะเป็นยังไงครับ
ชนะดิ
Manchester
ใครชนะ
แมนยู
United displayed great resilience to find the
จริงเหรอ
จริงดิ
late equaliser that's got them here.
แมน ซิตี้กำลังฟอร์มตกใช่ไหม
ใช่ครับ
Now,
นี่ไงชวนคุยเฮ้ย ยิงซัดลูกเดียว ซ้ำอีก
โอ้โห
โอ้สาชวนคุยอะไรวะชนคานชนเสา นี่พี่โดซัดได้แล้วครับนี่โอ้โห
โดนอะ ไม่เป็นไร
แมนซิตี้กำลังฟอร์มตกนะใช่ไหม
That's no fluke. It's what he was there for.
เออกำลังแพ้รัวๆอยู่นะฮะ
Well, I admire players who do that because they just don't give up on
โอ้โหโดนได้ไง อะ
น่าจะเข้าตั้งแต่ชนคานแล้ว
anything.
นี่ชนเสาอีกทีนึงสโคครับซัดชนคานพี่โดนี่สัญชาตญาณกองหน้าครับสามสองนะเดี๋ยวจะแปดสอ้ง
อุ้ย โอ
แปดสองแปดสอง
จะเลขแปลกอะ
Well, this is what we've been waiting for.
นะ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one
ขอบคุณครับ
โอ้โหโดนเจ็บโดนจิ้มอย่างเงี้ย
contender, and he's done it again. Oh, good-looking ball.
นี่ดูพี่โดครับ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 เอ้ยอย่าขวางดิจะขวางทางรอ
มาอีกแล้วเว้ย หล่อแล้ว ครับ
The movement is slick.
ใส่ double touch มาเปล่าวะ
The
ไม่ส่งไป
Bruno Fernandes. And here's
โดเหรอ
พี่โด
Cristiano.
โด
อีกหนึ่งลูกโอ้ย
โอ้ โห เกือบเกือบสี่
And
ใครบุกสองขีดอ่ะพี่เหรอ
ใช่
แท็กติกอะไรเนี่ยบุกสองขีด
แท็กติกเทน ฮาก
There will be one minute added time.
มามา
แท็กติกเทนฮากเหรอ
Bruno Fernandes. And here's Cristiano Ronaldo.
แท็กติกเทนฮากเหรอตกใจเลย อ่ะ
De Bruyne does have his name on the score sheet, of course.
They have played themselves to a near standstill.
พี่บอย ไม่น่าเปลี่ยนตัวกู
สวยงาม
What is left in
มา
โอ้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 จับยาวไปไหนแล้วสโล
the tank now?
ลาสโล
Haaland.
สโล
สโล
สโล ผ่านชไมเคิลหรอก ให้โอกาสจากลูกเตะมุม ก็ยังไม่กด เอาไหม
วางดิวาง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 เลยวาง
อ่ะวางวางวางอ่ะ อ่ะอันนี้ง่ายกว่าง่ายกว่าฟรีคิกอีกนะ ง่ายกว่าฟรีคิกอีกนะ
ง่ายกว่าเราโอ้โห
โอ้ ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะลุงนี้ลูกไปกินข้าวมาก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาเล่นต่อ
Level. Sergio Gomez is looking pretty upset with himself.
เดี๋ยวจะ เวลาไหมอ่ะ โอ้กลัวดีกว่า
It should have been a leveller.
ทวงอะไรเพิ่งจับโทรศัพท์เนี่ย โอ้ยต้องต้องยิงอีกแปดลูกนี่หว่าเดี๋ยว
De Ligt
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
ไป
cuts it out.
อะไร
Scholes.
ไปครับแรดซี่
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดเลยเนี่ย
And it's Rashford.
พี่โด พี่โดบังครับ
And here's Cristiano Ronaldo.
โอ้อะไรอะอะไรครับ
Manchester United certainly don't need to overcommit now.
มาแล้วมาแล้ว
Their
โอ้โห
ไปไหนแล้ว ครับไปไหนแล้ว
priority lies further back.
ครับ
ช้า
อย่าช้าดิเนี่ยเออกูจะง้างกัน ได้
It's run loose here.
ไปเออ
Looking to set free a
เฮ้ย ไม่ได้การแล้วเว้ย
ไปแล้วสองขีดเหรอ
runner. Sharp.
พี่โดวิ่งหน่อยพี่
Cristiano Ronaldo.
โอ้พี่โดเฮ้ยประตูออกมา
Spread it left.
นิ่มๆเลยครับโอ้โหได้ไม่ยิงด้วยยิงสิ
โอ้โห โอ้โห
จริงๆกดยิงตั้งแต่บูโน่นะ
เออ
Taken with style.
โอ้โหบูโน่บอกว่าใจใจกว้างดังขุนเขาแห่งน้ำ
A two-goal
เฮ้ย
ทะเล
cushion,
ขออีกแบบสัก
ครับ
and it's looking
สองลูกเลย
บอก
safe.
เอ้า ไปกดตั้งให้พี่โด
Just gorgeous, the most glorious, delicious of touches.
ไม่ไหวครับ
But,
แพ้ เลย
and that's it.
แหมจะเอาสักแปดศูนย์ไม่ได้
Manchester United have won it by sheer force of character.
แหมนี่พี่โดเป็นฮีโร่เลยครับผม
นี่ไงสี่คูณ สองไง
As winning teams do, they managed to find that fundamental when they needed it.
Man of the match Man of the match สกอร์นี้เลย ป่ะพรุ่งนี้
Cristiano Ronaldo
สกอร์นี้เลยไหม
ตอนนี้
taking in the accolades, having been named man of the match, and
ฝั่งซิตี้ สี่ครับแมนยูสอง
ไม่แน่นะ
เอ
deservedly so.
อ
The end of the game.
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็
Reflections. Manchester United really were great today.
อาจจะเล่นสนุกหรือไม่สนุกนะครับผมก็
They showed a lot of battling qualities required in a game like this, such as intensity,
มันตามอารมณ์นะครับผมเพราะ ว่า ผมก็ไม่ได้ชินกับเครื่องนี้ด้วยนะฮะนี่คือข้ออ้างที่หนึ่งนะฮะข้ออ้าง
personality, a gritty spirit.
ที่สองคือแผน ด้วย
I think this result was well
นะครึ่งแรกนะครับผม
ข้ออ้างข้ออ้าง
merited.
เออข้ออ้างที่สามคือนิ้วเหนียวด้วยนะฮะข้ออ้างที่สามนะครับผม
All that remains for me is to thank Jim Beglin.
แล้วก็จอยไม่ดีด้วยนะ ครับ
That's it from us
ไม่เกี่ยวเลย
ประมาณนี้นะครับผม
tonight. A very good evening to one and all.
นะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นกันแบบไหนนะครับผม
อีกฟรีคิกฟรี
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ฟรีคิกฟรีคิก
แหมภูมิใจจังเลยนะฟรีคิกลูกนี้
โอ้ อืมสวยอะ
อืม ขอบคุณคุณเบียร์ด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี เทพๆนะครับผมใครยังไม่ได้รีวิวใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิว ไอ ดี นี้นะครับไปดูได้ในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับลองทายผลกันดูครับพรุ่งนี้คู่นี้จะเป็นยังไงครับผม
ครับ
อาโมริมจะรอดไหม
รอด